จะ ทำมีด แทงหยวก มีดแทงหยวกก็ทำจากใบเลื่อย ถ้าจะให้ดีก็เป็นใบเลื่อยเขาเรียก ใบเลื่อย high speed จะมีลักษณะที่แบบแข็งหน่อย พอเราได้ เจียพอเจียสองข้างออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาแต่ง ลักษณะมีดแทงหยวกจะเป็นลักษณะปลายแหลม รูปสามเหลี่ยมยาวๆ เดี๋ยวเราจะแต่งคมสองข้าง แล้วก็ ลบใบให้บางนิดนึง เพื่อสะดวกในการแทง ดีที่สุดก็คือวางบนพื้นไม้ พอจะได้ control เครื่องเจียได้ พื้นไม้ตัวนี้จะลอง ไม่ให้คมสะดุ้ง จะลองไม่ให้พื้นผิวสะดุ้ง จะ control ได้ง่ายและเราจะทำความหนาได้ เดี๋ยวพอเราเจียเสร็จปุ๊บเราอย่าเพิ่งทำให้มันคมมาก เพราะเดี๋ยวตอนเข้าด้ามแล้วมันจะบาดเนาะ นี่ก็ใช้ได้นะ ความอ่อน ก็กำลังดี ก็เวลาเจียก็เอาลองหยวกกล้วยมาแทงดู ถ้าปลายไม่งอก็แสดงว่าใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าปลายงอไปงอมา แสดงว่ามันอ่อนเกินไป ถ้านี้ก็ถือว่าใช้ได้ มาเจีย กัน หรือว่าเดือยเอาไว้สำหรับใส่ด้าม เจียให้มันเล็กลงไปหน่อย วิธีเข้าด้าม ก็หาท่ออลูมิเนียม หรือท่อเสาอากาศโทรทัศน์ก็ได้ หรือจะเป็นปากกาเมจิกก็ได้ ใช้ได้เหมือนกัน ตัดมาก็ประมาณสัก9 เซนหรือ10 เซน9 หรือ 10 เซนก็ได้ แล้วก็ ทำริม ก็ประมาณสัก3 เซน ริมไม้ไผ่หรือริมไม้จริงไม้ปกติก็ได้ แล้วก็ผ่า ตอนแรกก็เหลาเป็นกลมๆก่อน แล้วก็ผ่าครึ่ง ออกเป็น2ซีก แล้วเราก็เอามีดยัดใส่ ท่อ แล้วเราก็ริมใส่ แล้วใส่ก็ ใส่ยังไม่ต้องสุด ใส่สองข้าง แล้วก็ค่อยๆตอกริมเข้าไป มันก็จะแน่นเอง ก็เสร็จ แล้วก็ใช้กาวร้อน หยอด เพื่อความแข็งแรงอีกที กาวร้อนจะช่วยยึดมีดไม่ให้หลุด ก็หยอดใส่เข้าไป